ครับก็ขอคำว่ากราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาวชาว YouTube ที่เคารพรักยิ่งครับ พบกับผมเก่าแล้วครับกับช่องคนสร้างงาน มื้อนี้สิมาเผาไม้ที่มันเหลือนะครับ เหลือจากการที่ ผม ซื้อไม้มา 3,000 เนาะจากคลิปที่แล้วครับ คือคลิปที่แล้วมัน ก็สิลงหมดเลยมันก็สิยาวโพดผมเลยตัดเป็น สองตอนตอนนี้ก็สิเป็นตอนสุดท้ายแล้วครับ ในการ สิมาสรุปว่า ซื้อไม้3,000เผาแล้ว เตาที่ผมเฮ็ดอยู่นี่ สิได้เงินประมาณจักบาทนะครับเนาะ คือไม้3,000นี่ บ่ได้สั่งเนาะพี่น้องบ่ได้สั่ง เป็นการเหมาตีกันเลยว่า จักบาทผมก็ซื้อในราคา รถละ 1,500พี่น้อง ก็เป็นการซื้อไม้แบบ ไม้สดครับ น้ำหนักน่าจะอยู่ที่ตันหน่อยๆครับแต่ละรถ ก็ประมาณ3ตันนะพี่น้องไม้ เตาแรกก็เผาไปแล้วครับ ก็นี่พวกที่เหลือเตาแรกมันเตาใหญ่นะครับเนาะ มันสิเหลือหลายจักหน่อยอยู่ ก็เผาไปแล้วก็ได้เงินทั้งหมดมาก็อยู่ที่ 4,600 600เท่าใดเนาะพี่น้องจำบ่ค่อยได้655บาท แล้วก็ได้ถ่านถุงน้อยทั้งหมดนี่ก็อยู่ที่133ถุงกันใส่เป็นกระสอบก็ ถุงปุ๋ยก็สิได้อยู่ ประมาณ33ถุงปุ๋ยพี่น้อง เที่ยวที่แล้วเนาะ33หรือ32ประมาณนี้แหละพี่น้องผมจำบ่ค่อย 100%ปานใด ก็ เตานี้ก็สิ ตั้งคือเก่าล่ะครับ ใส่สังกะสีเฮ็ดคือเก่าแหละ สำหรับให้พี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเนาะ เตานี้เป็นเตาสรุปแล้วว่า เราสิได้กำไรเท่าใดเพราะว่าเตาที่แล้วได้กำไรมาแล้วครับ1,600ครับ 1,600เพราะว่าเราซื้อไม้มา3,000ก็ขายได้อยู่ที่4,600ก็ได้กำไรมาอยู่1,600แล้ว ก็สิบวกเตานี้เข้าไปอีก สิได้เป็นจักบาท เดี๋ยวผมสิขอตั้งเตาแป๊บหนึ่งพี่น้องตั้งเตาเอาไม้ขึ้นเรียงแป๊บหนึ่งแล้วสิถ่ายเบิ่งใหม่ว่า ลักษณะของเตาเป็นแบบใดแล้วก็ การจุดการดูแลรักษาก็สิจบในคลิปเดียวพี่น้องแล้วก็ สิ บวกราคาเงินให้ฟังว่าให้เบิ่งว่า ได้กำไรประมาณจักบาทเนาะ ว่าพี่น้องสิสนใจอยากเฮ็ดหรือบ่อยากเฮ็ดก็ จั่งพิจารณานะพี่น้องเนาะ อยากเฮ็ดเตาแบบผมก็เบิ่งในคลิปผมครับ อยากเฮ็ดเตาแบบอื่นก็บ่เป็นหยังพี่น้อง กดติดตามผมไว้ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งของคนอื่นนำก็ได้ครับ พี่น้องถนัดแบบใดหรือว่าแบบใดที่พี่น้องเฮ็ดแล้วมันตอบโจทย์ของพี่น้องเนาะ ก็เข้าไปเฮ็ดตามเตาที่เขาเจ้าให้เบิ่งหลายๆ เตาในคลิปวิดีโอ หลายๆ คลิปวิดีโอ แล้วก็คนที่เผาถ่านลงหลายๆ คนก็เฮ็ดหลากหลายเตานะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็แนะนำนะพี่น้องเนาะ การที่เผาแบบขายได้นำก็ ผมก็อยากแนะนำอย่าไปใช้เตา 200 ลิตรครับ เพราะว่าผมเคยใช้มาแล้ว ใช้เวลาโดนครับ ในการหั่นไม้หั่นหยังมันใส่ท่อนน้อย พวกใหญ่ๆ ใส่บ่ได้ครับ ประมาณนี้ใส่บ่ได้ ข้อเสียของเตา 200 ลิตรเลย ที่ผมเคยเฮ็ดมา รุ่นนั้นบ่ต้องไปคิดเลยครับ บ่ต้องไปคิด 200 ลิตรเฮ็ดบ่ได้แน่นอนครับ 200 ลิตร สำหรับเตา 200 ลิตร สิถนัดที่สุดก็ประมาณนี้ครับ ไม้สิประมาณนี้นะครับเนาะ สิถิ่มลงได้ก็เป็นแท่งซั่นนะครับ งามครับไม้เอาออกมาแล้ว แต่ว่าได้น้อยครับ มันได้น้อย มันได้น้อย มันเสียเวลาในการเฮ็ด แล้วก็อายุการใช้งานของเตาบ่พอปีครับ ถ้าเผาทุกมื้อบ่เกิน 6 เดือนครับ มีการผุมีการพัง ได้ซื้อใหม่แน่นอน เดี๋ยวเราตั้งเตาให้เบิ่งกันครับ นี่ จั่งมาว่ากันใหม่ว่าเฮ็ดแบบใด ครับ หลังจากใช้เวลาอยู่พักหนึ่งก็เรียงเตาขึ้นมาแล้วนะครับเนาะ ก็เป็นเตาสังกะสีครับ เตาประมาณนี้เนาะ คลิปนี้ก็สิบ่ได้ละเอียดปานใดนะพี่น้องเนาะ สำหรับการเฮ็ด ก็ฝากพี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้ครับ เพราะว่าคลิปนี้ยังทันละเอียดปานใด คันยังบ่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามใต้ล่างคลิปเนาะ แต่ว่าผมลงไว้หลายคลิปแล้วครับ เกือบพอ 100 แล้วแหละ สำหรับการตั้งเตา ก็มีหลายเทคนิค ในแต่ละคลิปก็มีเทคนิคแตกต่างกันไปนะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ไม้ แล้วแต่สถานการณ์นำ เตานี่ก็เอาไม้ที่เผาบ่หมดไว้ด้านหลังครับเนาะ ก็จุดไฟตรงที่ลมมาพี่น้อง ลมมาทางพุ้นเนาะ ก็จุดไฟทางพุ้น ให้มันไหม้ทางพุ้นครับ ไหม้มาพวกใหญ่ๆ นี่ เอาไว้กลางๆ นะครับเด้อ ไว้ทางกลางๆ ให้ไฟมันมารวมอยู่กลางๆ มันสิไหม้ดีครับ พวกใหญ่ๆ นี่ ถ้าเอาไว้หัวหรือไว้ท้าย มันสิไหม้บ่ทันหมู่ พอแต่ติดแล้วก็สิได้เอาแกลบลงครับ วัตถุประสงค์ในคลิปนี้ก็เฮ็ดเพื่อบอกพี่น้องว่าในการซื้อไม้มา 3,000 เราสิเผาได้เงินจักบาทเนาะ ได้ถ่านประมาณจักถุง ก็เลยรายละเอียดในการเฮ็ดเตาก็ยังบ่ดีปานใด ก็ขออภัยไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ก็ คือบอกแล้วครับ คันบ่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามใต้ล่างคลิป หรือว่าเบิ่งในคลิปเก่าๆผมได้ ผมลงไว้หลายครับ หลายคลิปแน่นอน กดติดตามไว้ เข้าไปเบิ่งได้ครับ ส่วนมากก็ผมสิลงคลิปประมาณการเผาถ่านนะครับ ส่วนมากก็สิร้อยละ 70-80 ก็สิเป็นการเผาถ่าน แต่ละอย่างแต่ละเตาก็สิแตกต่างกันไปเนาะ ฝากพี่น้องเข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้นะครับเด้อ ก็จุดประมาณนี้ให้มันติดตัวที่เป็นตัวนำชนวนไฟครับ ตัวไม้แห้งผมเอาใส่อ้อยไว้นะครับเนาะ คือตัวนี้เป็นไม้สดครับนี่ เป็นไม้สด สิประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยครับนี่ สิได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็เกือบหมาดแล้วครับ เกือบหมาดแล้ว แต่ก็ยังเป็นไม้ ถือว่ายังสดอยู่ เตาแผ่นนี้เผาไม้สดได้ดีที่สุดแล้วครับ เตาแกลบเนาะครับเนาะ เผาง่ายนำ แล้วก็กินหน้าเตาน้อยที่สุดแล้วครับ ในการเผาถ่าน จากหลายๆเตาที่ผมเคยเผามาก็มีอยู่หลายเตาครับ สามสี่เตาอยู่ เตาอบ เตา 200 ลิตร เตาหยังก็เคยเผาหมดแล้วครับ ก็สรุปมาติดใจอยู่เตาแกลบนี่แหละครับ ก็เสียเงินซื้อแกลบจักหน่อยก็บ่เป็นหยังครับ เผาแค่สองมื้อก็ได้แล้วครับนี่ แล้วก็กินหน้าเตาน้อยครับ พี่น้องถ้าเบิ่งครับ เตาประมาณนี้เนาะ ยาวนี่ประมาณจัก 1 เมตร สังกะสีตัวนี้น่าจะเป็นสังกะสี 10 ฟุตครับ สังกะสี 10 ฟุตเนาะ แล้วก็ความกว้างน่าจะประมาณจักบ่เกิน 2 เมตรครับ น่าจะอยู่ที่เมตร 50 นี่ครับนี่ ความกว้าง ไม้ก็บ่เต็มครับ ไม้ก็บ่เต็ม ไม้ก็บ่เต็มดี ถ้าเบิ่งได้พี่น้องว่ามันสิได้ประมาณจักถุงเตานี่ เดี๋ยวช่วงท้ายมันสิบวกลบกบให้เบิ่งว่า มันสิได้จักบาทเนาะ การซื้อไม้มา ปล่องควันนี่ก็ใส่เพื่อให้มันไหม้ดีกว่าเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มันสิไหม้ดีกว่าเก่าครับ ปล่องควัน เดี๋ยวเอาแกลบลง พอแต่มันเอาแกลบลงแล้วก็สิเอาดินตัวนี้ปิดหน้าแกลบอีกทีหนึ่งครับ เพื่อให้ควันออกแต่ปล่องควันให้มันเป็นเตาอบในตัวเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ต้องเอาแกลบใส่ไปก่อน ลักษณะนี้ได้แล้วครับนี่ ถือว่าได้แล้ว สิเอาแกลบเทลงเลยครับนี่ เทเต็มหมดนี่นะครับนี่ แต่เสียดายไม้มันบ่เต็มนะพี่น้องเนาะ ตรงนี้เนาะ เสียดายอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาแกลบเทหมดกันพี่น้องจั่งว่ากันใหม่ สิถ่ายเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ ครับ พอแต่เทแกลบใส่ก็เป็นลักษณะนี้แหละครับนี่ ก็สิเทใส่หนาจักหน่อยครับ เพราะว่าเตานี้ผมอยากให้มันไหม้เร็วๆแหน่ ก็บ่จำเป็นก็สิบ่เอาดินนี่ขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้ามันจำเป็นได้ขึ้นจักนิดจักหน่อยก็สิเอาขึ้น แต่ว่าสิขึ้นให้น้อยที่สุดนะครับ สำหรับเตานี่ ก็ควันก็สิหายไปเลยครับพี่น้อง บ่เป็นหยังนะครับ บ่ดับนะครับเนาะ เตาแกลบพอแต่ติดไหม้แล้วจั่งใดก็บ่ดับครับ เดี๋ยวมันสิลามไปของมันเองพี่น้อง ขอแต่ตอนจุดนี่ให้พี่น้องจุดอยู่ทางที่ลมมานะพี่น้องเนาะ ลมมาก็ดันไฟไปทางพุ้นครับ สิถิ่มแบบนี้เลยครับ ถิ่มไว้แบบนี้เลย จัก 2 ชั่วโมงพี่น้อง พยายามเอาแกลบใส่หม่องปากเตานะพี่น้องเนาะ ปากเตาหม่องที่เราจุดไฟทีแรกนะ เอาแกลบใส่มันหนากว่าหมู่ครับ ถ้ามันสิยุบ มันสิยุบหั้นก่อนหมู่นะพี่น้องเนาะ ก็คือปากเตาก็ทะลุ ก็ทะลุนี่ก่อนหมู่ครับนี่ พยายามมันหนาๆจักหน่อยครับ เดี๋ยวสิเข้าไปกินข้าวกินน้ำกินข้าวกันพี่น้อง จัก 2 ชั่วโมงผมจั่งสิมาเบิ่งใหม่ แล้วสิถ่ายเบิ่งว่ามันติดแล้วมันสิเป็นลักษณะแบบใดเนาะ เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับ ครับ หลังจากถิ่มไว้คืนที่สองแล้วครับนี่ คืนที่สองแล้ว ตอนที่มันไหม้นะครับ ไหม้หมดแล้วนะ คือมันติดดีแล้ว ผมก็เอาดินนะครับเนาะ ดินขึ้นมาครับ ดินญี่ปุ่นครับ เอาขึ้นมาปิด ปิดไว้หมดเลย บังคับมันออกตามปล่องนี่ครับนี่ แต่นี่ก็เข้าคืนที่สองเนาะ เพราะว่าตอนปิดเนี่ยมันกลางคืนครับ เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่ง ก็เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่ง ก็เลยมาลัดมาให้มันฮอดขั้นตอนสำคัญเลยคือ เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าไหม้หมดแล้วครับนี่ เหลือนี่ครับนี่ ผมเอาเหล็กแหลมทิ่มเบิ่งนี่ มันยังเป็นไหม้ครับนี่ ยังทันได้ไหม้ เจาะรูอากาศเพิ่มนิดนึงครับ ก็เลยสิรอไอ้ไม้ท่อนนี้ก่อนนะครับเนาะ สิให้มันไหม้ให้มันหมดๆนะครับนี่ กะว่าให้ไหม้ดีที่สุดนะครับ ตอนเช้าก็สิได้ดับครับ นี่ครับนี่ มันยังแข็งๆอยู่ครับนี่ แสดงว่าไม้มันยังไหม้บ่ทันหมดครับ เวลาดับก็คือ สังเกตควันนะครับเนาะ สังเกตควัน ให้ควันน้อยที่สุดนะครับ จั่งดับ เตาประเภทนี้ก็อาจจะไหม้บ่หมดนะครับเนาะ มันไหม้บ่หมดครับ มันสิเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ เป็นธรรมดาของเตาประเภทนี้ สังกะสีก็เริ่มขาดนะครับ เริ่มขาดแน่แล้ว ก็ได้เปลี่ยนสังกะสีใหม่ เวลาดับก็แค่ตักน้ำมาเทใส่เลยครับนี่ เวลาดับก็ตักน้ำ ผมก็ตักน้ำอยู่สานะครับ ใกล้ๆนี่ครับนี่ ตักน้ำแล้วก็มาเทลงเลย เทลงทั่วหมดนี่ก็เปิดสังกะสีออกก็แค่นั้นครับ ในการดับเตานะครับเนาะ ถ้ายังบ่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามข้างล่างคลิปนะครับเนาะ หรือว่าพี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิปเก่าๆผมก็ได้ ฝากกดติดตามไว้นำก็ได้ครับ เดี๋ยวผมสิเผาเบิ่งใหม่ก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้ว ไม้ก็เริ่มหมดแล้วครับ คนตัดไม้ให้ก็บ่มีแล้ว ก็ถือโอกาสนี้ก็อวยพรปีใหม่พ่อแม่พี่น้องเลยนะครับเนาะ ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆนะครับเนาะ ในการขึ้น พ.ศ. ใหม่ ขึ้นปีใหม่ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการนะพี่น้อง ก็อยู่เป็นกำลังแรงใจให้ผมนำ ฝากกดติดตามไว้นำ อยู่กันไปเรื่อย เบิ่งกันไปเรื่อยครับ คลิปไหนพี่น้องอยากเบิ่งก็เบิ่ง ส่วนมากก็เบิ่งของผมก็สิเป็นพี่น้องเขามาเบิ่งใหม่ ส่วนมากก็คนที่เบิ่งเก่าๆแล้วก็พอจะเป็นแล้วก็เลิกเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ว่าเพิ่นครับ คันเพิ่นเฮ็ดเป็นแล้ว ผมก็มาแชร์ประสบการณ์ให้เบิ่งเนาะ ถือว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นแล้ว เพิ่นอยากไปปฏิบัติเองแล้วก็บ่ได้ง้อคลิปผมแล้วก็บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าฝากไว้นะพี่น้อง ฝากไว้คือบ่เบิ่งแล้วก็บ่ต้องกดเลิกติดตาม พี่น้องก็ถิ่มไว้จั่งซั้นนะครับ อยากเบิ่งจั่งเบิ่ง บ่อยากเบิ่งก็บ่เบิ่งครับ ขอให้ผมมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป เดี๋ยวช่วงดับ เอาน้ำเทลงนี่ยามเช้าครับ จั่งสิดับให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวเจอกันช่วงดับเลยครับ ครับ ก็ได้ดับเตาลงแล้วนะครับเนาะ ก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งช่วงดับนะครับ ผมดับยามคืนครับ ก็เลย คือผมบ่ค่อยมีเวลา ผมเลยได้ถ่าย ได้ดับยามคืน ถ่านก็ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับเนาะ ขั้นตอนการดับนี่สิง่ายสุดแล้วครับ ก็คือ เทน้ำลง เทน้ำลง พอมันเปียกๆได้ที่แล้วก็เปิดสังกะสีออกนะครับ ดึงสังกะสีออกแล้วก็ใส่คาด ใส่คาดแบบนี้นะครับ เคลียร์ถ่านออก ตรงใดดับบ่ดีก็ใส่น้ำดับอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ คือขั้นตอนนี้มันง่ายครับเลยบ่อยากให้พี่น้องเสียเวลาในการเบิ่งปานใด คันบ่เข้าใจจั่งคอมเมนต์ถามใต้ล่างคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมสิตั้งกล้องให้พี่น้องนะครับนี่ให้พี่น้องเบิ่งว่าการ เก็บถ่านเฮ็ดแบบใดนะครับเนาะ สิตั้งกล้องแล้วก็สิ เฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างจักแป๊บหนึ่ง บ่ให้เสียเวลาพี่น้องหลายดอก เดี๋ยวตั้งกล้องแล้วก็ร่อนถ่านให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ ครับก็สิเฮ็ดให้มันประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับการร่อนก็ มีอุปกรณ์อยู่แค่2อย่างนะครับนี่ ตะกร้าร่อนแล้วก็ตัวตักนะครับเนาะ พวกใหญ่ๆเราก็ใช้มือเก็บเข้าตะกร้าก่อนแล้วก็ เขย่าบ่ต้องเขย่าแรงนะครับเขย่าเล็กน้อยพอให้ฝุ่นมันออก แล้วก็ เทลงถุงได้เลย แต่ว่าสำหรับพวกเป็นเศษผง ที่มันเป็นก้อนน้อยแล้วก็ ใช้ตัวตักครับตัวตัก ตักก็หาปาด พวกกระป๋องพวกหยังที่มัน ตักได้ครับเอามาตักใส่ตะกร้า แล้วก็ร่อนคือในคลิปนะครับเนาะ เดี๋ยวผมใช้เวลาร่อนจักแป๊บหนึ่งครับแล้วจั่งว่า ร่อนแล้วแล้วจั่งพ้อกันเลยว่าได้ประมาณจักถุงเนาะ คลิปนี้ก็สรุปเบิ่งเลยว่า ซื้อไม้มา 3,000 เมื่อ เผาเป็นถ่านแล้ว ได้ถ่านหลายปานใด แล้วก็ได้เงินจักบาทนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดตารางให้เบิ่งได้ครับได้เด้อครับเด้อในคลิปเนาะ เดี๋ยวขอเวลาร่อนแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเจอกันช่วงมันแล้วพุ่นนะครับ ครับก็ร่อนได้พักหนึ่งนะครับเนาะก็ยังทันแล้วนะครับก็ เหลืออยู่ครับแต่ว่าถุงหมดครับถุงหมด ก็สินับให้เบิ่งครับเนาะว่าได้จักถุงแล้ว ก็สิมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 14ถุงนะครับเนาะ14ถุงก็ ถุงใหญ่บ้างถุงน้อยบ้าง ก็สิเหลืออยู่นี่ประมาณจัก3ถุงครับ ก็ได้ประมาณ17ถุงนะครับเตานี่17กระสอบนี่แหละ เดี๋ยวจะต้องเอาไปตากแห้งก่อนนี่ครับที่นี่ จะต้องเอาไปตาก มื้ออื่นนะครับจังสิได้กรอกเนาะครับเนาะ ตอนเย็นครับอื่นตอนเย็นได้กรอกถุงขาย ก็สิได้นับนะครับว่าสิได้จักบาทเนาะ ได้กำไรจักบาทในการซื้อไม้ 3,000 ได้ถุงหมดครับผมต้อง เอาไอ้ถ่านพวกนี้ขึ้นรถ พ่วงก่อนแล้วก็ เอาไปที่แม่บ้านก่อนแล้วก็จังสิมา ร่อนอีกใหม่นะครับอีกน้อยหนึ่ง ก็สิตัดภาพไปพุ่นแหละครับช่วง ลงผ่าเรียบร้อยนะครับเนาะเดี๋ยวจังเจอกันครับ ครับก็ ถ่านที่ได้มาก็ลักษณะนี้ครับผมตาก แดดไว้ได้มื้อนึงนะครับนี่ รอบนี้ก็สิ กรอกถุงครับที่นี่เดี๋ยวผมสิ กรอกถุงนะครับเนาะที่เนาะ เมื่อกรอกถุงแล้ว ก็สิมาเบิ่งกันนะครับเนาะว่า ถ่านที่ได้ในเตานี้นี่ สิขายได้จักบาท บวกกับเตาก่อนแล้วก็มาหัก ราคา ซื้อถ่านซื้อไอ้ไม้เฮาออก แล้วก็สิเป็นกำไรเฮานะครับเนาะ ว่าสิได้ จักบาทเดี๋ยวผมสิ ขอเวลากรอกจักแป๊บหนึ่งจั่งสิ นับถุงให้พี่น้องเบิ่งเลยจั่งบ่เสียเวลาพี่น้องหลายการกรอกก็บ่ยากหรอกครับ ก็ใส่หน้าตัก กรอกใส่ถุงไปเลยแล้วก็มัดปากเตรียมส่งร้านแค่นั้นแหละครับ ครับก็กรอกแล้วหมดแล้วครับ นี่ครับถุงถ่านที่ได้นะครับเนาะ ก็ได้ทั้งหมดอยู่ที่74ถุงครับ ครับฟังบ่ผิดครับ74ถุง ก็สิ เอาไปบวกลบอบหนี้ครับ เตาที่แล้วนะครับเนาะ แล้วก็สิหัก ค่าซื้อไม้หักค่าน้ำมัน รถแล่นไปเมืองหักค่าแกลบออกสิเหลือจักบาทเดี๋ยวผมสิ เฮ็ดกระดานขึ้นมาให้เบิ่งนะครับเนาะ ว่าหักแล้วสิเหลือจักบาท เดี๋ยวสิเอากระดานขึ้นให้เบิ่งเลยครับ ครับก็เอากระดานขึ้นให้เบิ่งเลยนะครับเนาะ ค่าไม้ก็ 3,000 ครับ ค่าไม้ แล้วก็ค่าถุงกรอกถ่าน ถุงใส่ถ่านนี่ครับ ซื้อมาสี่แพ็ค แต่ว่าก็ใช้บ่หมดดอก แต่ว่าก็เป็นเงินอยู่ที่ 180 บาท ค่าแกลบเตาแรก ผมใช้ 100 ครับ เตาที่สองใช้ 60 บาท ก็เป็น 160 ค่าน้ำมันรถเวลาเฮาแล่นให้เบิ่งเนาะ ผมตีว่าเตาละลิตรครับ ก็ตีเป็นลิตรละ 40 บาท 80 บาท รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็อยู่ที่ 3,480 บาทครับ สำหรับค่าใช้จ่ายของการเผาถ่านเตานี้เนาะ หักค่าไม้แล้ว ทีนี้มาเบิ่งยอดนะครับเนาะ ยอดก็ขายถ่านเตาแรกครับ เตาแรกมันได้อยู่ที่ 133 ถุง ก็เป็นเงินอยู่ที่ 4,655 บาท มาเตาที่สองก็ได้ 74 ถุง ก็เป็นเงินอยู่ 2,590 บาท รวมแล้วทั้งสองเตานี่ก็อยู่ที่ 7,254 บาท แล้วมาลบกับค่าใช้จ่ายที่ผมบวกให้เบิ่งขั้นต้นครับเนาะ ที่แล้วนะ อยู่ที่ 3,480 ก็หักลบกันแล้วก็เหลืออยู่ที่กำไรนะครับเนาะ กำไรเฮาสิมีอยู่ที่ 3,765 บาท ครับ ก็กำไรก็อยู่ที่ 3,765 บาทเนาะครับเนาะ ก็สรุปแล้วก็แล้วแต่พี่น้องนะครับเนาะ ว่าสิคุ้มบ่ แต่ว่าก็นี่แหละครับ ที่ผมเผามาก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ถ้าเบิ่งแล้วพี่น้องมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเด้อ เป็นกำลังใจผมแหน่ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ที่เอาหยังให้ลงให้เบิ่งก็จั่งค่อยเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ